ในศูนย์คอลเซ็นเตอร์แห่งหนึ่งที่ดูเหมือนไม่เคยหยุดทำงาน แม้จะเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว แต่บรรยากาศยังเต็มไปด้วยเสียงแป้นพิมพ์ เสียงโทรศัพท์ และการพูดคุยของพนักงานที่ล้วนทำหน้าที่เดียวกัน คือการหลอกลวง วุฒิพนักงานใหม่ของศูนย์เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นาน เขาเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาที่เข้ามาเพราะคำสัญญาว่าจะได้ค่าตอบแทนสูง และไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาอะไรมากมาย เขาไม่เคยคิดว่าการหลอกคนอื่นทางโทรศัพท์เป็นเรื่องใหญ่ เพราะทุกคนรอบตัวเขาก็ทำเหมือนเป็นเรื่องปกติ เป้าหมายต่อไปส่งมาแล้วนะ หัวหน้าทีมบอกพร้อมกับยื่นกระดาษหมายเลขโทรศัพท์มาให้ วุฒิรับมาแบบไม่คิดอะไร เขาไม่แม้แต่จะอ่านชื่อหรือรายละเอียดของเป้าหมายตามที่ระบบแสดงบนหน้าจอ เพราะคิดว่าเหมือนกับทุกครั้ง แค่โทรหลอกให้โอนเงินแล้วก็จบไป เขากดโทรออกระบบเชื่อมต่ออัตโนมัติ ก่อนที่เสียงเรียกสายในหูฟังจะดังขึ้น วุฒิไล่ตามบทที่เขาท่องจำไว้อย่างมืออาชีพ สวัสดีครับ เรียนสายคุณแก้ม ผมร้อยตำรวจโทชาติชาย เสียงในหูฟังดังขึ้นพร้อมคำว่า สวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิง เสียงของเธอราบเรียบแต่ฟังดูอบอุ่นน่าฟังอย่างบอกไม่ถูก วุฒิเริ่มเข้าสคริปต์บอกเธอว่าเธออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีสำคัญ และเขาต้องตรวจสอบข้อมูลการเงินของเธอ แต่แทนที่จะแสดงความตกใจหรือถามกลับเหมือนเป้าหมายคนอื่น หญิงสาวหัวเราะเบาๆก่อนตอบว่า คดีเหรอคะ ฉันเพิ่งเสียชีวิตจากการถูกรถชนเมื่อคืนนี้เองค่ะ คุณโทรผิดหรือเปล่า คำพูดของเธอทำให้วุฒิชะงัก อะไรนะครับ เขาพยายามคิดว่าปลายสายคงล้อเล่น หรืออาจเป็นเป้าหมายที่รู้ทันแผนของเขา แต่เสียงของเธอไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้น ฉันยังจำได้เลยนะคะว่าตอนที่ถูกรถชนมันเจ็บแค่ไหน น้ำเสียงของเธอยังคงนุ่มนวลแต่เนื้อหาที่เธอพูดกลับทำให้ความเย็นเยียบเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างของวุฒิ เธอเล่าเรื่องต่อ แก้มพูดถึงอุบัติเหตุของเธอ เล่าด้วยรายละเอียดที่เหมือนว่าเธอกำลังนึกถึงเหตุการณ์นั้นอยู่ เธอบอกถึงความรู้สึกที่ถูกแรงกระแทก ความเจ็บปวดเมื่อกระดูกหัก และเสียงกรีดร้องของผู้คนรอบข้าง แต่คุณรู้ไหมคะสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกเสียใจที่สุดก่อนตายคือคนที่หลอกลวงฉัน เธอพูดเสียงเรียบ ฉันคิดว่าคุณอาจเป็นคนดีนะคะคุณดูอ่อนโยน แต่คุณไม่ควรทำงานนี้เลยมันจะพาคุณไปเจอสิ่งเลวร้าย วุฒิพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเขาเหมือนจะติดอยู่ในลำคอ ก่อนที่เขาจะได้พูดต่อเสียงปลายสายขาดหายไปกระทันหัน พร้อมกับระบบแสดงข้อความว่า สายสิ้นสุดการติดต่อ เขามองหน้าจอด้วยความสับสน ไม่มีการโทรกลับมา ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆว่าเกิดปัญหากับระบบ ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่ในใจของเขาเริ่มเต็มไปด้วยคำถาม เธอพูดจริงหรือเปล่า หรือเขาแค่โดนล้อเล่น วุฒิยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน เสียงของแก้มยังคงดังอยู่ในหัวของเขา และเขาไม่รู้เลยว่านี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เลวร้ายกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ เธอยังอยู่ในหัวของเขา หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น วุฒิพยายามบอกตัวเองว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแค่การล้อเล่น เขาอาจเจอเป้าหมายที่แปลก หรือบางทีเธออาจเป็นหนึ่งในคนที่เคยถูกแก๊งอื่นหลอกมาก่อนแล้ว แค่เรื่องไร้สาระ เขาพึมพำกับตัวเองในเช้าวันต่อมา แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามลืมแค่ไหน เสียงของแก้มยังคงก้องอยู่ในหัว โดยเฉพาะประโยคที่เธอพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเฉย คุณไม่ควรทำงานนี้เลย มันจะพาคุณไปเจอสิ่งเลวร้าย ในคืนนั้นวุฒิกลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้า และล้มตัวลงนอนทันทีโดยไม่ได้คิดอะไร แต่ในความมืดมิดของความฝัน เขากลับพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางถนนที่ว่างเปล่า ถนนสายนี้ดูเหมือนจะทอดยาวไปไม่มีที่สิ้นสุด ไร้แสงไฟ ไร้เสียงรถยนต์ มีเพียงเงาของเขาที่ทอดยาวลงไปในความมืดข้างหน้า และเมื่อเขามองไปไกลออกไป เขาเห็นเธอ หญิงสาวในชุดที่เปื้อนเลือด แก้มยืนอยู่ตรงนั้น มองมาที่เขา ร่างของเธอไม่ขยับเขยื้อน ผมยาวปรกหน้าและชุดของเธอเปียกชุ่มไปด้วยของเหลวสีแดงที่หยดลงบนพื้น วุฒิไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงกล้าถาม แต่คำถามหนึ่งหลุดออกมาจากปากของเขาในความฝัน คุณต้องการอะไร แก้มไม่ได้พูดอะไรในตอนแรก เธอยืนนิ่งก่อนที่ปากของเธอจะค่อยๆ เคลื่อนไหว และเสียงเย็นเฉียบที่เหมือนดังก้องจากทุกทิศทางก็ตอบกลับมา อย่าหลอกคนอื่นอีกเลย พวกเขาจะกลับมาหาคุณเหมือนฉัน ก่อนที่วุฒิจะทันได้ถามอะไรต่อ เสียงรถยนต์ดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันกลับไปทันทีและเห็นไฟหน้ารถสว่างจ้า รถยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้าหาเขาด้วยความเร็วสูง วุฒิสะดุ้งตื่นหอบหายใจหนักในความมืดของห้องนอน เขาใช้เวลานานกว่าจะรู้ตัวว่ามันเป็นเพียงแค่ฝัน แต่เหงื่อที่ชุ่มเต็มตัวและเสียงหัวใจที่เต้นแรงบอกเขาว่า มันไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดา เขากวาดตามองไปทั่วห้องพยายามหาสิ่งผิดปกติ แต่ทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงโทรศัพท์มือถือของเขาดังขึ้น วุฒิยื่นมือไปหยิบโทรศัพท์ด้วยความงุนงง เวลาบนหน้าจอแสดงคือ ตี 35 นาที เบอร์ที่โทรมาไม่ใช่เบอร์ที่เขารู้จัก ใครโทรมาวะ เขาพึมพำก่อนกดรับสาย แต่สิ่งที่เขาได้ยินไม่ใช่เสียงพูด มันเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงของหญิงสาวที่เขาได้ยินในฝัน ฉันบอกแล้ว คุณไม่ควรทำงานนี้ เสียงนั้นหายไปทันทีที่เขาตัดสาย วุฒิวางโทรศัพท์ลงพร้อมมือที่สั่นเล็กน้อย แต่เขาพยายามปลอบตัวเองอีกครั้งว่า มันอาจจะเป็นเพียงการคิดมากจากเรื่องเมื่อคืน สิ่งแปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้น วันรุ่งขึ้นวุฒิมาทำงานด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ แต่เขายังคงทำงานต่อไปเหมือนปกติ จนกระทั่งช่วงบ่ายมีพนักงานอีกคนที่นั่งอยู่โต๊ะใกล้ เขาตะโกนออกมาว่า ใครโทรมา โทรศัพท์มันดังเอง ไม่มีเบอร์ขึ้นด้วย คนอื่นๆหันไปมองอย่างสงสัย แต่เมื่อพนักงานคนนั้นยกโทรศัพท์ขึ้น ไม่มีสายเข้าในประวัติการโทร ไม่มีการแจ้งเตือน ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่สีหน้าของพนักงานคนนั้นซีดเผือด ฉันได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่น วุฒิเริ่มสัมผัสได้ว่าบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นในศูนย์แห่งนี้ และมันอาจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาเจอเมื่อคืน วุฒิเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือว่าแก้มจะยังไม่ไปไหน และเธออาจไม่ได้มาเพื่อเตือนเขาเพียงอย่างเดียว เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดและบทสนทนาปลอม ฮ่าฮ่าที่เคยเป็นเสียงปกติในศูนย์คอลเซ็นเตอร์แห่งนี้ เริ่มถูกแทนที่ด้วยบรรยากาศตึงเครียด พนักงานหลายคนเริ่มกระซิบกระซาบถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ทั้งโทรศัพท์ที่ดังขึ้นเอง เสียงประหลาดในสาย และบางคนอ้างว่าได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆขณะคุยโทรศัพท์กับเป้าหมาย แต่หัวหน้าทีมยืนยันหนักแน่นว่าทุกอย่างเป็นแค่ความเครียดจากการทำงานกะดึก วุฒิอยากจะเชื่อแบบนั้นแต่ประสบการณ์ของเขาทำให้เชื่อได้ยาก หลังจากฝันร้ายและโทรศัพท์ลึกลับในคืนนั้น วุฒิพยายามใช้ชีวิตตามปกติ แต่ดูเหมือนว่ายิ่งเขาพยายามลืมเรื่องของแก้ม เสียงของเธอยิ่งชัดเจนขึ้นทุกครั้งที่เขาทำงาน ในช่วงบ่ายของวันนั้น วุฒิได้รับคำสั่งให้โทรหาเป้าหมายรายใหม่ เขากดโทรออกด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ก่อนที่เสียงสัญญาณจะดังขึ้นและปลายสายรับทันที ฮัลโหลค่ะ เสียงของผู้หญิงอีกคนดังขึ้นน้ำเสียงสดใส ราวกับไม่มีอะไรผิดปกติ วุฒิเริ่มบทพูดที่เขาท่องจำไว้ บอกปลายสายว่าเธออาจเกี่ยวข้องกับคดี และพยายามโน้มน้าวให้เธอเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว แต่เพียงไม่กี่ประโยค เสียงในสายก็เปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงที่เขารู้จักดี เสียงของแก้ม ฉันบอกคุณแล้วไงคะว่าคุณไม่ควรทำงานนี้ เสียงของเธอเย็นชาและแผ่วเบา แต่มันดังก้องในหูของวุฒิเขากดตัดสายทันที แต่เมื่อเขามองที่หน้าจอ ระบบแสดงข้อความว่า สายสิ้นสุดโดยปลายทาง สิ่งผิดปกติเริ่มขยายวงกว้าง วุฒิยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะ เพื่อนร่วมงานหลายคนเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกๆ บางคนอ้างว่าได้ยินเสียงกระซิบในสาย บางคนถึงขั้นทิ้งโต๊ะวิ่งออกไปโดยไม่บอกเหตุผล และบางคนที่กล้าเล่า พูดเหมือนกันว่าได้ยินคำพูดเดียวกับที่วุฒิได้ยินจากแก้ม อย่าทำงานนี้ต่อเลย มันจะพาคุณไปเจอสิ่งเลวร้าย โทรศัพท์บางเครื่องเริ่มดังขึ้นเองโดยไม่มีการโทรออก พนักงานที่พยายามรับสายพบเพียงเสียงหัวเราะที่แผ่วเบา ในคืนนั้น หัวหน้าทีมตัดสินใจทำการตรวจสอบระบบเพราะคิดว่าอาจเป็นปัญหาทางเทคนิค แต่กลับไม่พบข้อผิดพลาดใดๆ ทุกอย่างทำงานปกติ ทว่าความผิดปกติเกิดขึ้นในสายตาของทุกคน เมื่อมีบางสิ่งที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์ ในระหว่างที่พนักงานกำลังโทรออก จู่ๆหน้าจอของโทรศัพท์ก็แสดงภาพหญิงสาวในชุดเปื้อนเลือด ใบหน้าของเธอซีดขาว ดวงตากลวงลึกมองตรงมาที่พนักงานที่ถือเครื่อง เฮ้ย ใครทำเรื่องแบบนี้ พนักงานคนหนึ่งร้องออกมาด้วยความตกใจ ทว่าระบบกลับแสดงว่าไม่มีภาพหรือวิดีโอใดๆถูกบันทึกไว้ วุฒิเริ่มสังเกตเห็นว่าโทรศัพท์ที่เขาใช้ทุกเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่อยู่บนโต๊ะ หรือโทรศัพท์ส่วนตัวของเขาเอง มักมีเสียงกระซิบหรือปรากฏสิ่งแปลกๆเมื่อเขาใช้งาน คืนหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินทางกลับบ้าน โทรศัพท์มือถือของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ตัวเลขที่แสดงบนหน้าจอยังคงเป็นชุดตัวเลขว่างเปล่าเหมือนในฝันคืนนั้น วุฒิกดรับสายด้วยความลังเล และสิ่งที่เขาได้ยินทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว มันเป็นเสียงของเขาเองแต่เป็นเสียงที่พูดว่า ช่วยด้วย อย่าให้เธอมาเจอผม วุฒิตกใจจนเผลอปล่อยโทรศัพท์ร่วงลงพื้น เมื่อเขาหยิบมันขึ้นมาอีกครั้ง ไม่มีบันทึกการโทรเข้าหรือประวัติใดๆ แต่เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือความผิดปกติทางเทคนิค วุฒิเริ่มสงสัยว่าคำสาปนี้ไม่ได้ส่งผลแค่กับเขาเพียงคนเดียว แต่กำลังแพร่กระจายไปยังเพื่อนร่วมงานทุกคนในศูนย์ พนักงานบางคนเริ่มลาออกกระทันหัน บางคนหายตัวไปโดยไร้คำอธิบาย และหลายคนบอกว่าพวกเขาเริ่มเห็นหญิงสาวในฝันเหมือนกับที่วุฒิเคยเจอ ทุกครั้งที่โทรศัพท์ดังขึ้น วุฒิไม่สามารถเดาได้เลยว่าปลายสายจะเป็นใคร ในตอนนี้วุฒิเริ่มเข้าใจว่าการทำงานนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องผิดศีลธรรมธรรมดา แต่มันกำลังนำพาพวกเขาไปสู่บางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ และหญิงสาวในสายอาจไม่ได้มาคนเดียว ศูนย์คอลเซ็นเตอร์ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและความวุ่นวาย กลับกลายเป็นสถานที่ที่เงียบงันและเต็มไปด้วยความกดดัน พนักงานที่ยังคงเหลืออยู่ทำงานด้วยความหวาดระแวง เสียงโทรศัพท์ที่เคยเป็นแค่เครื่องมือทำเงิน กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวจนแทบไม่อยากแตะต้อง วุฒิรู้สึกเหมือนทุกสายที่โทรออก ไม่ได้นำเขาไปหาลูกค้า แต่เป็นการเชื่อมต่อกับบางสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม ทุกครั้งที่เสียงปลายสายดังขึ้น เขาจะภาวนาให้มันเป็นเสียงของคนธรรมดา แต่ในส่วนลึกของหัวใจเขารู้ดีว่ามันไม่มีทางจบง่ายขนาดนั้น ภายใน1 สัปดาห์หลังจากเหตุการณ์ประหลาด เพื่อนร่วมงานของวุฒิเริ่มหายตัวไปทีละคน คนที่เคยนั่งทำงานข้างเขา ทิ้งเก้าอี้ว่างไว้โดยไม่มีใครอธิบายว่าพวกเขาไปไหน หัวหน้าทีมพยายามทำให้ทุกอย่างดูปกติ โดยบอกว่าคนเหล่านั้นลาออกหรือโดนปลด แต่ในห้องพักพนักงานกลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบกระซาบถึงหญิงสาวคนนั้น เมื่อคืนฉันฝันถึงเธอ ในสายที่ฉันโทรเมื่อวานมีเสียงกระซิบแปลกๆ เหมือนเป็นเธอพูดอะไรบางอย่าง ฉันคิดว่าเธอไม่ใช่แค่ฝันแล้ว วุฒินั่งฟังบทสนทนาเหล่านั้น โดยไม่พูดอะไร เขารู้ว่าทุกคนพูดถึงแก้ม เพราะเขาก็เจอเรื่องเดียวกัน แต่สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกใครคือ ทุกครั้งที่เขาหลับ เขาไม่ได้ฝันถึงเธออย่างเดียวอีกต่อไป เธอเริ่มพูดกับเขาในฝันมากขึ้น และทุกคำพูดของเธอยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ในคืนที่บรรยากาศหนักอึ้งกว่าทุกวัน วุฒิและพนักงานที่เหลือถูกบังคับให้ทำยอดสูงที่สุดในเดือน ไฟในออฟฟิศสว่างจ้า แต่ไม่มีใครรู้สึกอุ่นใจ เสียงโทรศัพท์ดังเป็นระยะ แต่ทุกคนกลับลังเลที่จะกดรับเหมือนปกติ เวลาใกล้เที่ยงคืน จู่ๆไฟในห้องก็ดับลงกระทันหัน ความมืดปกคลุมพื้นที่ทำงาน เสียงหายใจของพนักงานดังขึ้นแทนที่ ทุกคนต่างหยุดนิ่งอยู่กับที่ ก่อนที่เสียงโทรศัพท์เครื่องหนึ่งจะดังขึ้น ใครโทรมา พนักงานคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาในความมืด เสียงโทรศัพท์ดังอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่เครื่องเดียว แต่เป็นเครื่องทุกเครื่องในศูนย์ เสียงริงโทนประสานกันจนกลายเป็นเสียงที่ดังราวกับจะฉีกขาดแก้วหู วุฒิพยายามหยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมา แต่เมื่อหน้าจอสว่าง เขาไม่ได้เห็นเบอร์โทรเข้า แต่เป็นภาพหญิงสาวในชุดเปื้อนเลือดที่มองตรงมาที่เขา ใบหน้าซีดเซียวของเธอปรากฏขึ้นในแสงจางๆจากหน้าจอ ฉันเตือนคุณแล้ว เสียงกระซิบดังมาจากทุกทิศทาง ทันใดนั้นไฟก็กระพริบกลับมา ทุกคนมองไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของตัวเองด้วยความตกใจ เพราะภาพที่ปรากฏบนทุกจอนั้นเหมือนกัน เป็นภาพจากกล้องหน้ารถยนต์ที่กำลังวิ่งอยู่ในคืนที่มืดมิด รถยนต์คันนั้นแล่นด้วยความเร็ว ก่อนจะหยุดกระทันหันเมื่อมีร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาตรงกลางถนน กล้องจับภาพร่างของหญิงสาวที่นอนจมกองเลือด ใบหน้าของเธอหันมาสบตากับพนักงานแต่ละคนผ่านหน้าจอ นี่มันอะไร เสียงตะโกนดังขึ้นจากพนักงานคนหนึ่ง แต่ทันทีที่เขาลุกขึ้น เขาก็ล้มลงไปกับพื้น ร่างของเขาเกร็งและหยุดนิ่งเหมือนมีบางสิ่งบีบคอเขาจนขาดอากาศหายใจ เสียงกรีดร้องดังระงม วุฒิพยายามหนีแต่ประตูถูกล็อก ทุกคนถูกขังอยู่ในศูนย์คอลเซ็นเตอร์แห่งนี้ ไฟกระพริบไม่หยุดทุกครั้งที่มันดับลง วุฒิรู้สึกได้ถึงเงาบางอย่างที่เดินผ่านหลังเข เสียงกระซิบจากหญิงสาวดังขึ้นใกล้หู ฉันอยากให้ทุกคนรู้ ว่าพวกคุณกำลังรับผลกรรมของตัวเอง เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พนักงานหลายคนวิ่งออกไปจากออฟฟิศทันทีที่ระบบปลดล็อกประตู วุฒิยืนหอบอยู่ที่โต๊ะ มองไปรอบๆและพบว่ามีโต๊ะทำงานบางตัวว่างเปล่า เหมือนพนักงานที่นั่งอยู่นั้นไม่เคยมีตัวตน ในตอนนี้วุฒิเริ่มตระหนักว่าคำเตือนของแก้มไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นคำสาปที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และศูนย์คอลเซ็นเตอร์แห่งนี้อาจไม่มีใครหนีรอดจากสิ่งที่กำลังจะมาถึง หลังจากคืนไฟดับและเหตุการณ์ประหลาด พนักงานส่วนใหญ่ในศูนย์คอลเซ็นเตอร์ลาออกหรือหายตัวไป โดยไม่มีคำอธิบาย โต๊ะทำงานหลายตัวว่างเปล่า บรรยากาศในออฟฟิศเต็มไปด้วยความเงียบงันและกลิ่นอายของความกลัว แต่วุฒิยังคงอยู่ ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัว แต่เพราะเขาไม่มีทางเลือก งานนี้คือหนทางเดียวที่เขาจะหาเงินมาเลี้ยงตัวเอง และหนี้สินที่กดดันเขาไว้เหมือนโซ่ตรวน หัวหน้าทีมที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คนเริ่มเข้มงวดขึ้น พวกเขาต้องการผลลัพธ์ต้องการยอดทุกคนที่ยังทำงานอยู่ถูกบังคับ ให้โทรหาเป้าหมายอย่างไม่หยุดหย่อน และในคืนนั้นเอง วุฒิได้รับคำสั่งให้โทรหาหมายเลขที่ระบบสุ่มขึ้นมา หน้าจอแสดงหมายเลขใหม่ วุฒิจ้องมองตัวเลขนั้นอย่างลังเล ก่อนที่เสียงหัวหน้าจะตะโกนมา อย่าเสียเวลา กดโทรออกได้แล้ว ด้วยความกดดัน วุฒิกดโทรศัพท์ออกไป เสียงสัญญาณรอสายดังในความเงียบ ทุกครั้งที่เสียงดังขึ้น ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยิ่งทวีคูณ ฮัลโหลค่ะ เสียงปลายสายดังขึ้นน้ำเสียงของหญิงสาวไพเราะ แต่ฟังดูคล้ายคุ้นเคย วุฒิเริ่มเข้าสคริปต์เหมือนเดิม พูดประโยคหลอกลวงที่เขาท่องจำได้ขึ้นใจ แต่ปลายสายกลับหัวเราะเบาๆและพูดว่า นี่มันสายสุดท้ายของคุณแล้วค่ะ เสียงหัวเราะเยือกเย็นของเธอทำให้วุฒิรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เขาพยายามวางสายแต่ระบบกลับไม่ตอบสนอง หน้าจอแสดงข้อความว่า กำลังเชื่อมต่อ โดยไม่มีทางตัดสาย ทันใดนั้น หน้าจอคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในออฟฟิศก็เริ่มแสดงภาพที่เหมือนกัน เป็นถนนเส้นหนึ่งในคืนที่มืดมิด ถนนที่วุฒิรู้สึกว่ามันดูคุ้นตาอย่างประหลาด เกิดอะไรขึ้น พนักงานคนหนึ่งตะโกนออกมาแต่ไม่มีใครตอบ ทุกคนจ้องหน้าจอด้วยความหวาดกลัว ในภาพถนนที่มืดมิดค่อยๆสว่างขึ้นด้วยแสงไฟหน้ารถยนต์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง กล้องจับภาพของหญิงสาวที่ยืนอยู่กลางถนน เธอคือแก้มชุดของเธอเปื้อนเลือด ใบหน้าซีดขาวและดวงตาที่กลวงลึก วุฒิพยายามหลบสายตา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เห็นใบหน้าของพนักงานคนอื่นๆ สะท้อนอยู่ในกระจกหน้ารถยนต์ ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว รวมถึงใบหน้าของเขาเอง เสียงในโทรศัพท์ยังคงดังอยู่ เสียงของแก้มเริ่มพูดซ้ำๆ นี่มันสายสุดท้ายของคุณแล้วค่ะ คุณพร้อมหรือยัง ไฟในออฟฟิศดับลงอีกครั้ง ความมืดปกคลุมไปทั่ว พนักงานหลายคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เสียงโทรศัพท์ในศูนย์ทุกเครื่องดังขึ้นพร้อมกัน เสียงกระซิบจากสายลึกลับดังก้องไปทั่ว กรรมตามสนอง ถึงเวลาแล้ว วุฒิพยายามวิ่งออกจากห้องทำงาน แต่ประตูกลับล็อกสนิท เขาหันกลับมามองและในความมืดนั้น เขาเห็นแก้มยืนอยู่ตรงมุมห้อง ร่างของเธอซีดขาวและบิดเบี้ยว เธอยิ้มให้เขาอย่างเย็นชา ฉันเตือนคุณแล้ว เธอพูด ก่อนที่ร่างของเธอจะพุ่งเข้าหาเขา เช้าวันรุ่งขึ้นศูนย์คอลเซ็นเตอร์ถูกพบว่าร้างเปล่า ไม่มีพนักงานเหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียว เก้าอี้และโต๊ะทำงานถูกทิ้งไว้ในสภาพเหมือนเมื่อคืนทุกประการ ยกเว้นโทรศัพท์ทุกเครื่องที่วางอยู่บนโต๊ะ ซึ่งหน้าจอแสดงข้อความเดียวกันว่า สายสุดท้ายของคุณแล้วค่ะ หลังจากคืนนั้น ศูนย์คอลเซ็นเตอร์แห่งนี้กลายเป็นสถานที่รกร้าง ไม่มีใครเหลืออยู่ โต๊ะทำงานและโทรศัพท์ถูกทิ้งไว้ในสภาพเดิมราวกับทุกคนเพิ่งลุกจากที่นั่งไปเมื่อไม่นาน เสียงกระซิบที่เคยดังในหูของพนักงานบางคนดูเหมือนจะยังแฝงตัวอยู่ในอากาศ ข่าวลือแพร่กระจายออกไปว่าพนักงานในศูนย์นี้หายตัวไปพร้อมกันโดยไม่มีคำอธิบาย หัวหน้าขององค์กรพยายามปกปิดเรื่องราว อ้างว่าเป็นการปิดศูนย์ชั่วคราวเพื่อตรวจสอบระบบ แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาทำงานที่นี่อีก ในอีกหลายวันถัดมา มีข่าวลือถึงอดีตพนักงานบางคนที่ยังรอดจากคืนสุดท้ายในศูนย์คอลเซ็นเตอร์ หลายคนบอกเล่าเรื่องราวที่คล้ายกัน ในตอนกลางคืนพวกเขาจะฝันถึงแก้ม หญิงสาวในชุดเปื้อนเลือดที่ยืนมองพวกเขาด้วยสายตาเย็นชา หนึ่งในพนักงานที่รอดมาได้เล่าว่า เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังในฝัน และเมื่อรับสายเสียงของแก้มพูดว่า ฉันเตือนคุณแล้ว มีการพบศพของอดีตพนักงานบางคนในสถานที่ต่างๆ ลักษณะการตายของพวกเขาล้วนคล้ายคลึงกัน ถูกรถชนจนเสียชีวิตในสภาพที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บางคนตายบนถนนที่ไม่มีรถวิ่งผ่าน บางคนถูกพบในสภาพเหมือนพยายามหนีอะไรบางอย่าง โทรศัพท์ที่อยู่ใกล้ศพทุกเครื่องถูกเปิดทิ้งไว้ หน้าจอแสดงข้อความว่า นี่มันสายสุดท้ายของคุณแล้วค่ะ ศูนย์คอลเซ็นเตอร์แห่งนั้นยังคงถูกปล่อยร้าง ไม่มีใครกล้ากลับเข้าไป แต่บางครั้ง ในตอนกลางคืนที่เงียบสงัด ชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงอ้างว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังแว่วออกมาจากข้างใน เป็นเสียงที่ดังเป็นระยะเหมือนกำลังโทรหาคนบางคน ไม่มีใครรู้ว่าแก้มคือใครกันแน่ และเหตุใดเธอถึงได้มอบคำสาปอันโหดร้ายนี้ไว้กับพนักงานของศูนย์คอลเซ็นเตอร์ บางคนเชื่อว่าเธอคือหนึ่งในเหยื่อที่เคยถูกหลอกลวงจนสูญเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ บางคนเชื่อว่าเธออาจเป็นตัวแทนของผลกรรมที่ตามทวงคืนจากทุกคนที่มีส่วนร่วมในอาชญากรรมนี้ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรคำพูดสุดท้ายของเธอยังคงหลอกหลอนทุกคนที่เคยได้ยิน นี่มันสายสุดท้ายของคุณแล้วค่ะ เรื่องราวของสายสุดท้ายทิ้งคำถามไว้ให้กับคนที่ยังรอดอยู่ ว่าพวกเขาจะหนีพ้นคำสาปนี้ได้หรือไม่ หรือในที่สุดแก้มจะตามหาเป้าหมายของเธอจนเจอ ไม่ว่าพวกเขาจะหนีไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
สายสุดท้ายที่เธอจะได้ยิน เสียงของฉันจากที่เธอเคยทอดทิ้ง กรรมที่เธอสร้างฉันคืนให้ทุกสิ่ง เพราะน้ำตาที่ไหล ไม่มีวันหยุดไหล ทุกเสียงหลอกลวงคือความทรมาน ฉันเห็นเธอในกระจกวันและคืน คำพูดลวงที่ไม่อาจลืมเลือนความเจ็บนี้ ฉันขอคืนสู่เธอ ชีวิตหนึ่งถูกทิ้งกลางถนน ความมืดมนยังวนในหัวใจฉัน เธอจะหนีไปไกลเท่าไร แต่เสียงนี้จะตามไปทุกวัน นี่คือสายสุดท้ายที่เธอจะได้ยินเสียงของฉัน จากที่เธอเคยทอดทิ้ง กรรมที่เธอสร้างฉันคืนให้ทุกสิ่ง เพราะน้ำตาที่ไหลไม่มีวันหยุดไหล บนถนนสายนี้เธอจะเห็นฉัน เงาของฉันจะคอยสะท้อนในใจ ความเจ็บปวดนั้นจะวนเวียนอยู่ไม่หาย ทุกการหลอกลวงเธอจะรับมันไป นี่คือสายสุดท้ายที่เธอจะได้ยินเสียงของฉัน จากที่เธอเคยทอดทิ้ง กรรมที่เธอสร้างฉันคืนให้ทุกสิ่ง เพราะน้ำตาที่ไหลไม่มีวันหยุดไหล เธอจะได้ยินเสียงฉันในความเงียบ ในทุกที่เธอหลบหนีไป นี่คือสายสุดท้ายของเธอและฉัน ที่ไม่มีวันจางหาย